ครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เรามาต่อ ด้วย Ep สอง นะครับ Ep สอง นี่เรา อาจะเล่าว่าเราปลูกอะไรไปแล้วบ้าง นะครับ ซึ่งยังมีพื้นที่ให้ทำอะไรอีกเยอะแยะเป็นไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเบื้องต้นผมจะเล่าว่าผมได้ปลูกอะไรไปแล้วบ้าง ตั้งแต่ สอง ปีที่ผ่านมา แล้วก็จุดไหนเป็นยังไงนะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรขึ้นแล้วบ้างนะครับ โอเค อ่า งั้นเราเริ่มตั้งแต่ไล่ไล่มาจากทางทิศตะวันออกนะครับ จากซ้ายนะครับ จากด้านซ้าย อ่า อย่างที่ผมบอกคือด้านด้านซ้ายเนี่ย คือยังยังโล่งอยู่นะครับ ก็คือมีแต่กล้วย แล้วก็ตายบ้างขึ้นบ้างเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ทางซ้ายซ้ายสุดนะครับ อ่า แล้วก็ ผ่านมามีคลองไส้ไก่นะครับ ข้ามมาตรงคลองไส้ไก่ตรงเนี้ย ตรงกลางตรงเนี้ยครับ อ่า ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยยังโล่งๆอยู่ คือผมพยายามจะปลูกไม้ป่าแล้วยังไม่สำเร็จ เนื่องจากระบบน้ำยังไม่ดีนะครับ ไม้ป่าตรงเนี้ยคือน้ำตรงเนี้ยไม่ไม่ดี ก็คือไม้ป่าขึ้นไม่ขึ้น แต่ไม่ตายแต่ไม่โตอยู่ตรงเนี้ย ซึ่ง ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูเรื่องระบบน้ำให้มันตรงเนี้ยมันชุ่มตามที่เราได้ร่ำเรียนมาว่าเราต้องมีคลองไส้ไก่ให้น้ำมันชุ่มให้มันอาบไปในผิวดินตรงนี้ครับ ก็กะว่าตรงเนี้ย กะว่าจะทำคลองไส้ไก่แล้วก็ให้เอาน้ำบาดาลวิ่งผ่านเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้พื้นที่ดินด้านด้านทิศตะวันออกตรงเนี้ยเกิดความชุ่มชื่นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาทางด้าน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 หลังอย่างที่ผมบอกแล้วกล้วยบวกไม้ป่าเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้แซมไปได้อีกนะครับ เป็นไม้ป่าหรือกล้วยก็ได้ปลูกแซมไปได้อีกยังพอมีพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็ ตัดเข้ามาด้านด้านในนะครับ รอบบ่อ รอบบ่อเนี่ย รอบบ่อที่เป็นคันสระด้านบนสุดเลยครับเนี่ยเห็นไหมผมเขียนว่าอินทผลัมนะครับ มีประมาณสิบ สิบต้นนะครับ ก็คือผมปลูกไว้เนี่ยแนวแนวแนวนี้ครับ แล้วกับแนวด้านหน้ากับแนวด้านข้างเนี่ยครับ ตั้งแต่ป้ายมาเนี่ยครับก็จะมีอินทผลัมประมาณ สี่ห้า ต้น ทางด้านซ้ายก็จะมีอยู่ สี่ห้า ต้นนะครับ ซึ่ง ความสูงของต้นปัจจุบันอยู่ประมาณ เกือบเกือบสองเมตรนะครับ เมตรครึ่งกับสองเมตรนะครับ ปลูกมาปีครึ่งกับสองปีแล้วยังอยู่ดี อินทผลัมนี่ทนแรงมากไม่เคยรดน้ำเลยนะครับ ยังอยู่ได้ แล้วก็รอบบ่อใหญ่ก็จะมีกล้วยกับมะพร้าว